สิ่งที่ผู้ชายจะเลิกทำเมื่อรู้สึกว่าคุณไม่ใช่สำหรับเขาอีกต่อไป ข้อหนึ่งเขาไม่ให้ความสำคัญกับคุณ การที่ผู้ชายนะคะ เขาลดระดับความสำคัญในตัวคุณลงนะคะ นั่นมันเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่สำหรับเขาอีกต่อไป เพราะปกติแล้วนะคะ แฟนคุณเนี่ยเขาจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้คุณเสมออย่างเช่นอาสาไปรับไปส่งคุณที่ทำงานเปิดประตูรถให้นะคะ แล้วก็วางแผนพาคุณไปเที่ยวทุกวันหยุดสุดสัปดาห์แต่จู่ๆเขาหยุดทำนะคะ นั่นมันเป็นเพราะว่าเขารู้สึก ว่าคุณไม่ใช่ผู้หญิงของเขา คุณไม่ใช่คนสำคัญสำหรับเขาอีกต่อไปนะคะ หรือเรียกง่ายๆก็คือผู้ชายหมดใจนั่นเองนะจ๊ะสาวๆ ข้อสองนะคะ เขาเลิกสนับสนุนหรือส่งเสริมคุณนะคะ ปกติแล้วแฟนคุณเวลาที่คุณเนี่ยมาถามอะไรเขาปรึกษาอะไรเขาเนี่ยเขาจะสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมคุณตลอดหรือว่าให้คำปรึกษาตลอดอย่างเช่นคุณอยากที่จะขายของออนไลน์ซื้อเสื้อผ้ามาขายไลฟ์สดขายเขาก็ส่งเสริมคุณเชียร์คุณให้กำลังใจคุณแต่จู่ๆนะคะเขาก็ไม่สนับสนุนแล้วก็ไม่ส่งเสริมคุณจะทำอะไรเขาไม่แคร์เขาไม่ว่านะคะนั่นมันเป็นเพราะว่าผู้ชายนะคะเขารู้สึกว่าคุณไม่ใช่คนสำคัญในชีวิตของเขาอีกต่อไป ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนสำคัญนะคะ คุณทำอะไรเนี่ย เขาจะเชียร์ จะส่งเสริมให้คำปรึกษา หรือแม้กระทั่งบางคนนะคะ อาจจะแบบว่า เอ้ย เธอมีอะไรให้ฉันช่วยเรื่องเงินอะไรเงี้ย ก็บอกฉันได้เลยนะ การที่ผู้ชายทำแบบนี้แสดงว่าผู้ชายเขารักและให้คุณเป็นคนสำคัญนะจ๊ะสาวๆ ข้อสามเขาไม่แก้ไขปัญหาชีวิตคู่ การที่เรามีแฟนนะคะ ไม่ว่าจะมีแฟนหรือว่าเป็นคู่สามีภรรยานะคะ ถ้าจู่ๆเนี่ยผู้ชายของคุณนะคะ เวลาที่ทะเลาะกันเนี่ย เขาไม่แก้ไขปัญหาชีวิตคู่เลย เขานิ่ง เขาไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้สนใจ คุณจะเวียนจะวินอะไรเนี่ย เขาก็ไม่สนใจ เขาก็ไม่แคร์นะคะ ถ้าผู้ชายเขาทำแบบนี้แสดงว่าเขาไม่แคร์คุณแล้ว เขาไม่รักคุณแล้ว เพราะถ้าผู้ชายที่เขาแคร์และก็รักคุณเวลาที่ทะเลาะกันเนี่ย เขาจะหันหน้าเข้ามาปรับความเข้าใจว่าการที่เราทะเลาะกันเนี่ย เป็นเพราะสาเหตุอะไร จะสามารถที่จะเอาไปปรับปรุงแก้ไขในความสัมพันธ์ให้กลับมารักกันแล้วก็เข้าใจกันได้กัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าผู้ชายเนี่ยหยุดเพิกเฉยไม่แก้ปัญหาอะไรเลยเนี่ย เขาหมดใจจากคุณแล้วนะจ๊ะสาวๆ ข้อสี่เขาเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ปกติแล้วแฟนคุณเขาไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจใยดีที่จะลุกขึ้นมาฟิตหุ่นฟิตร่างกายให้ firm นะคะ หรือว่าแต่งตัวให้ดูดีดูหล่อ แต่จู่ๆนะคะ เขาเริ่มเข้ามาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้นหล่อขึ้นนะคะ แต่ก่อนนั้นนะเขาอาจจะแบบว่าถามคุณว่าเอ้ยฉันเนี่ยจะทำยังไงให้ ดูดีขึ้นดูหล่อขึ้น แต่ตอนนี้นะคะ เขาไม่ให้คุณเนี่ยเข้ามา control หรือว่าเข้ามาดูแลเป็นสไตลิสต์ให้กับเขาอีกต่อไปแล้ว เขาทำสิ่งนั้นเพียงเพราะว่าเขาอยากทำเพื่อตัวเขาเองนะคะ เพียงเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการจะดูแลตัวเองให้หล่อให้ดูดีในสายตาผู้หญิงคนอื่นนั่นเองนะคะ นี่คือสัญญาณที่บอกว่าผู้ชายนะคะเริ่มหมดใจจากคุณแล้ว แล้วคุณเนี่ยไม่ใช่คนสำคัญสำหรับเขาอีกต่อไปแล้วนะคะ ให้สาวๆลองเช็คนะคะว่าแฟนคุณเนี่ยมีตามข้อที่ครูนุชพูดมาหรือเปล่า ถ้ามีเราก็อย่าเพิ่งกระโตกกระตากนะคะ รอจนกว่าที่ให้แฟนคุณเนี่ยเขาบอกความในใจของเขาบอกความจริงกับคุณก่อนนะคะ แล้วเมื่อนั้นคุณค่อยตัดสินใจตัดความสัมพันธ์แล้วก็ move on นะคะ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับสองฝ่าย โดยที่ไม่ต้องยื้อให้คนที่ไม่ได้รักเรามาอยู่กับเรานะจ๊ะสาวๆ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ